นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมารับชม
เจ็ดห้าอัน
นะครับ ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับผม <coughs> ปูเน้นครับครับเน้นเน้นล่างพี่น้อง
เนี่ย
<laughs> เน้นล่างหนึ่งแปดมาแปดหนึ่งพี่น้องครับปูเน้นนะครับเห็นครับเด่นล่าง นะครับเอากับลาววันจันทร์ที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยพี่น้องเด้อนะครับถือว่าแม่นที่สุดในยานนี้ดังที่สุดแล้วครับผมนะครับปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับสำหรับลาวพัฒนา นี่ครับผม หนึ่งแปดมาแปดหนึ่ง นะครับปู <laughs> กราบนมัสการครับผม
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
ฮะ
คือแม่นครับปู
มันก็เฮ็ดตามสูตรเนาะหนึ่งกับสองมันก็มาหนึ่งน่ะ
ครับ
วันนี้มันก็เฮ็ดตามสูตรเนาะ
อ่า เอฟ ซี กับมักยูเพิ่นว่าสูตรของปูหาเจ็ดแปดบ่หลายตัว
แม่น
ครับ
เพียงแต่ว่าแถมเลขเบิ้ลให้ซื่อๆ
ครับ ฉายาสูตรคูณ เอฟ ซี ว่า <laughs> ครับ
โอ้
เอานี่ครับท่านผู้ชมนะครับผม
มันบ่หลายหาง เอฟ ซี ก็ว่าอยู่เลขมันหลายหาง
ครับอืม
คันสิไปให้หลายๆมันก็บ่ไหวแล้วเนาะ
ครับปู
ถือก็ถือผิดก็ผิดเท่านั้นล่ะ
ครับผม เอา วัน จันทร์ที่สิบแปดได้แล้วบ่ปู
วันจันทร์ลาวพัฒนานี่มันก็
ครับ ลาวพัฒนาท่านผู้ชมครับ ชมกันต่อเลยนะพี่น้องเนาะ นะครับ น้อยคู่น้อยชุดเลยพี่น้องนะครับ
อ๋อนี่รถมันจังแดงครึ่งคือก็
จังบ่ได้ตัวนี้เอาปูวาเอาตัวแดงจิ้งครึ่งไปเลย นะครับท่านผู้ชม วิ่งลูดบนล่างนะครับ
ตัวไหนล่ะ เฮ็ดไว้หรือไม่ได้
ครับ ปูก็ส่งไปให้ตั้งแต่หลังจากออกปุ่นละพี่น้อง
ลาวพัฒนา
นะครับมาหาปูกับให้ปู
วิ่งรูดบนล่าง
ครับ
หก กับเจ็ด
ครับผม
ประกอบคู่ว่าหกสอง
ครับ
หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม
ครับ
เบิ้ล ศูนย์ศูนย์ประจำวันเก้าเก้า
ครับ
สามสาม บาทนี้สิหาตัวเด่นให้ได้บาทนี้
ครับปู
เลขหลักของมันวังหันหลักแสน กะว่ามัน งวดก้อนน่ะสี่บวกสองหกเจ็ดแปดมันกะมา
ครับ
บาทนี้เลขหลักแสนนี่ แม่นหยังเนาะ
ผมส่งให้ปูอยู่ครับแน่นะครับผม
วันที่
วันที่สิบแปดปู นะครับวันจันทร์ที่สิบแปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนา
เลขที่สิเด่นนั่น
ครับ ครับเอานะครับปูจะหาตัวเด่นให้ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอันนี้ชุดเก่า
มองหันก็ว่ากำลังวันศุกร์มียี่สิบเอ็ด
นะครับชุดเก่า ครับ
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง
ครับ
ลาวพัฒนา แปดแปดแปดหนึ่งแปดหก
แปดหกแมนอยู่ครับปู
แปดบวกสอง ได้ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ ครับ แปดแปดแปดหนึ่งแปดหกครับผม
ศูนย์หนึ่งสอง
เอา ให้ปูเด่นไหนท่านผู้ชม เด่นเจ็ดสอง
มันจะมาออกงวดนี้แล้วว่าหันมันบอกไปออกเจ็ดห้า
ครับ <laughs> เจ็ดสองหกสอง
สิบ ออกวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ย สิบสองห้าเป็นหกสิบเด้
ครับ ติดหกนะหมอปูเด่นหก
แม่นบ่ล่ะออกวันจันทร์บ่ล่ะ
ออกวันจันทร์ครับ
เออสิบสองห้าเป็นหกสิบต้องติดไว้
ครับ
นี่แหละคือเลขเด่น
เอาเด่นให้สี่คู่
เออ
เอาท่านผู้ชมบ่หลายคู่บ่หลายชุด
จำได้ป่ะ
ครับ
เลขปูเน้นล่างเบาบน
ครับแมนครับอ่า
บอกเอฟ ซี
เอฟ ซี นะครับปูย่ำนะครับ เห็นไหมครับวันศุกร์ที่ผ่านมาปูบอกให้เด่นล่างนะครับเน้นล่างครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งกับมาโตเด่นนะพี่น้องเด้อเด่นล่างเลยนะครับส่วนมากปูวาเล่าพัฒนาปูจะมาล่างเนาะพี่น้องเนาะครับบ่หลายคู่บ่หลายชุดสี่คู่เท่านั้น กันเบิ้ลนะครับก็เหมือนเดิมนะครับปูจะมีเลขประจำวันปูกับกันเบิ้ลให้ประจำวันจันทร์คือศูนย์ สามเก้านะครับปูกับติดเป็นเบิ้ลให้นะครับศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สามท่านผู้ชม วิ่งรูดเจ็ดกับหกนะครับหกกับเจ็ดบนล่าง นะครับเลขประกบสอง สามนะครับหก สอง หก สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม หมอปู สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสองหมอปู
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองวันวันศุกร์
ครับ
มันหนึ่งกับสองต้องมามันออกหนึ่งแปดหนึ่ง
ครับ
มานี่สิบสองห้าเป็นหกสิบ
ครับผม
วันจันทร์มีกับเราวันสิบห้า
อืม ครับ
สิบสองห้าเป็นหกสิบระวังหกกับศูนย์
ครับ อืม ถ้าสูตรนั่นก็คือหลักแสนบวกสอง
เออแสนบวกสองก็ได้ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
แปดบวกสองได้ศูนย์หนึ่งสอง
ครับผม
ระวังศูนย์กับสอง
ครับ
อืม
อืม เอานะครับท่านผู้ชมลาวพัฒนานะครับผม
ว่าหันปูก็บ่ประกอบใส่พาวถามว่าเรื่องหกบ่ใส่บ่บ่ใส่
แมนครับ
เออบ่เอาเอาเรื่องแปดเรื่องเจ็ด
ครับ ครับอืม
มันก็มาตัวกลับซะ เอฟซี
<laughs>
ก็ บางคนก็เล่นบ่กลับบางคนก็กลับ
กลับไปน้ำน้ำปูเนาะ
เออเลขบ่หลายหาง
ครับกับ
สี่หาง
กับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ของปูจะเน้นล่างพี่น้องนะครับเด่นล่างนะครับ หนักล่างนะครับผม แคปหน้าจอครับสำหรับลาวพัฒนา ปู่ห้าเจ็ดแปด วิ่งรูด เด่นหกกับเจ็ดบ่ปู
ฮะ
หกกับเจ็ดเด่น
หกกับเจ็ดเด่น
ครับ
แต่ว่าสิบสองห้าเป็นหกสิบมันผัดเด่นตัวนี้บัดนี้
โอ้
เด่นหกหลายกว่าเจ็ดด้อ
เด่นหกหลายกว่าเจ็ด
เออเด่นหกหลายกว่า
รองเจ็ด
ครับ อืม เอานะครับท่านผู้ชม กามา
โอ้จะมันเต็มเต็มคักซะเนาะอันนี้เนาะ แปดห้าก็มีเจ็ดห้าอยู่
<laughs> เห็นว่าปู อ่าแปดหาก็มีเจ็ดหาก็มี
เออปูก็ว่าอยู่เจ็ด
ครับ
มาเจ็ดคักคัก
อืม โอ้รัฐบาลไทยปูกับแม่นได้อพี่น้องเด้อเจ็ดห้าแปดห้าโอ้
เออ
ขันน้ำมนต์แม่นคักเนาะค่ะ
นะครับ อันนี้คาน้ำมนต์สูตรของปูกับแม่น
มีกว่าดีเข้าบนล่างเนาะขันน้ำมนต์
ครับ เอามาแต่มาหาปูตั้งแต่ตองงวดปูยังให้แปดหากับเจ็ดหาเท่านั้นที่ปู
เออ เออแปดห้ากับเจ็ดห้าเล่าให้มาไล่
ครับเท่านั้น ปูว่าแปดหกบ่มาตัดออก รัฐบาลไทยปูกับแม่นพี่น้อง <laughs> เอาแม่น อ่าปูกะว่าอยู่ปู
ฮะ
ถามมาเล่าล่ะรัฐบาลไทยกับแม่น
เออเล่านั่นคันเป็นปูเล่นปูกันเน้นล่างอย่างเดียว
นะ ครับผม
บนกับเบาเอา
ครับ
เลขปูสังเกตเบิ่งมันมาตาราง
ครับ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอพี่น้องลุ้นกันต่อวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ สิบแปด รัฐบาลไทยลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับปูลงให้แล้วเขียนให้แล้วครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับหกกับเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม หก สอง หก สอง หก สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม นะครับเบิ้ลศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สามนะครับปูเด่นที่หกเด้อพี่น้อง นะครับเน้นที่หก สอง หก สาม เจ็ด สองครับตัวเน้น นะครับศูนย์ ศูนย์เอา นะครับตามนี้พี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณปูนะปู <laughs> เอา นะครับ มาหาปูคำคำนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกรอบ นะครับ เอา กราบขอบคุณยังปู
จำได้บ่
อันไหนครับ
ว่าให้ฟังกันนะ ศูนย์เก้าเจ็ด มันเอาไว้ตัวหนึ่ง
ครับ เจ็ดนะปูอ่า
อืมเอาเลขบนไว้ตัวหนึ่ง
ครับ
เอาเจ็ดไว้
เอาท่านผู้ชมนี่ครับ
ทุกงวด
แคปหน้าจอ
เจ็ดห้าเจ็ด เอาไว้ตัวหนึ่ง
เหลือหากับเจ็ดจะเป็นหาละปูงวดเลย <laughs> เอานะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมครับนะพอกันคลิปหน้าครับผม
เล่นเลขต้องสังเกต
สวัสดีครับ
ค่ะ